อีกหนึ่งข่าวครับคุณรุตคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุอัคคีภัยหรือว่าเพลิงไหม้ในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในมณฑลเสฉวนครับทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนครับมีรายงานมาด้วยนะครับว่าส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้วณเวลานี้ครับหกคนด้วยกันครับแล้วก็ยังมีผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้เนี่ยอีกสามสิบคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
ครับ
นะครับโดยเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวนี้เริ่มขึ้นในช่วงเย็นวานนี้ตามเวลาในบ้านเรานะครับที่อาคารศูนย์การค้าชั้นสิบสี่ครับหน่วยงานฉุกเฉินของเมืองจื้อกงครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจึงได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปเพื่อที่จะดับเพลิงดับไฟทันทีนอกจากนี้แผนกฉุกเฉินได้เรียกร้องให้ประชาชนอย่าเชื่อหรือขยายข่าวลือเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวในครั้งนี้จนกระทั่งสร้างความแตกตื่นมากขึ้นต่อสาธารณะต่อไป โดยสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของรัฐที่จีนเนี่ยนะครับก็รายงานว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหกคนด้วยกันโดยทีมกู้ภัยยังคงดำเนินการค้นหาและกู้ภัยช่วยเหลือผู้ที่จะรอดชีวิตต่อไปจากนั้นเมื่อเวลาประมาณผ่านไปได้มีรายงานต่อนะครับว่าประมาณช่วง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที สองทุ่มยี่สิบนาทีเพลิงถูกระงับดับลงเรียบร้อยแต่ยังเสริมด้วยว่ายังมีผู้ที่ติดอยู่ภายใต้อาคารในบางส่วนและปฏิบัติการกู้ภัยยังคงดำเนินการค้นหาต่อไป ล่าสุดครับรอยเตอร์รายงานนะครับว่าโดยอ้างสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้พุ่งขึ้นสูงเป็น สิบหก คนแล้วคุณรุต
ครับ
หลังจากปฏิบัติการกู้ภัยยุติลงในช่วงเวลาประมาณตีสามรวมเวลาทั้งสิ้นตั้งแต่ต้นเหตุเกิดขึ้นมาจนกระทั่งระงับเพลิงได้เนี่ยเป็นเวลากว่า เก้า ชั่วโมงด้วยกันครับ การสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าต้นตอของเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมาจากการก่อสร้างของอาคารแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ช่วงระหว่างของการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะระบุสาเหตุที่ชัดเจนของอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ
ครับ
ทั้งนี้เมืองจีกงนี่อยู่ห่างจากกรุงปักกิ่งเมืองหลวงนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรซึ่งก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คนเกือบๆสองล้านห้าแสนคนเลยก็ว่าได้
แล้วก็บอกว่าตามรายงานเนี่ยนะครับคุณบอมคุณผู้ชมครับเหตุเพลิงไหม้อุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นครั้งเนี้ยเอ่อเกี่ยวกับไฟไหม้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศจีน
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนสาเหตุนั้นก็อาจจะมาจากมาตรฐานความปลอดภัยที่อาจจะไม่เข้มงวดพอและก็การบังคับใช้กฎหมายอาจจะไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
ดูกลุ่มควันนี้น่ากลัวนะคุณบอมนะ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในร้านค้าแห่งหนึ่งในเมืองซินอยู่แล้ว ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเช่นเดียวกัน เหตุการณ์นั้นก็ทำให้ผู้คนเสียชีวิตจำนวนมาก
อืม
เหตุเพลิงไหม้เกิดจากการที่พนักงานใช้ไฟอย่างผิดกฎหมายในชั้นใต้ดินของร้านค้า นอกจากนี้เนี่ยในเดือนเดียวกัน ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารที่พักอาศัย ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า คน รวมถึงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ก็มีเหตุเพลิงไหม้ เอ่ออยู่ในช่วงตอนกลางของประเทศจีนเนี่ย เอ่อช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้เด็กนักเรียนเสียชีวิต สิบสาม คน
ครับ
ขณะนอนหลับอยู่ในหอพัก ขณะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่นะฮะ
ปีที่แล้วนี่
ใช่ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้อีก
ครับ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ครั้งนั้นเห็นบอกว่าฆ่าชีวิตผู้คนไป ยี่สิบสาม คน
อืม
ก็ทำให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังต้องตะโกนหนีตายกันออกทางหน้าต่างแบบอลหม่านเลย
โอ้โห ครับ
นะครับซึ่งล่าสุดนั้น ประธานาธิบดีของจีนเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยก็เรียกร้องให้มีการเรียนรู้บทเรียนจากภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้น ก็เพื่อจะให้หลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ครับ
ก็คืออยากไม่ให้มันเกิดขึ้นแหละ
จีนเนี่ยมันคือเป็นประเทศใหญ่ไงและอีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยการควบคุมมาตรฐานในเรื่องของสิ่งก่อสร้าง
ครับ
การรักษามาตรฐานความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กลูกเด็กเล็กแดงตามสถานที่ต่างๆ ศูนย์ราชการต่างๆ หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้โดยง่าย
ครับ
มัน เหตุไฟไหม้คราวนี้มันเป็นการที่จะต้องสะเทือนถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยของประเทศ แล้วก็ลามมาถึงบ้านเราด้วยจำได้ไหมที่เยาวราชเนี่ยใช่ไหมเพิ่งจะเกิดเหตุไปเหมือนกัน
อ่า อันนั้นพื้นที่ที่จะเข้าไปควบคุมไฟเนี่ยค่อนข้างที่เข้าลำบากนะ
มันคับแคบกันเป็นชุมชน
มันแคบมันเป็นชุมชน
ใช่แต่ของจีนนี่ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเป็นการเตือนสติเหมือนกัน
ครับเอ่อ แต่เรายังไม่เห็นระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าระบบดับเพลิงของจีนเลยนะว่าเขาทันท่วงทีไหม
อ่า ใช่และที่สำคัญที่สุดนะครับ
เออ
ก็คือในเรื่องของการเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งนี้มันผมว่ามันมากเกิดจากคนมันไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
เป็นความการสับเพร่าความประมาทของคนนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับคงบางทีต้องไตร่ตรองดูให้ดีว่าผลที่ตามมาเนี่ยมันจะบานปลายขนาดไหนด้วยเหมือนกันเหตุไฟไหม้นี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลย
ครับ ครับ
นะ